วันนี้รายการ Techno Now และสมาคม DTEC จะพาคุณมาสู่จุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ของ SCG ภายใต้คอนเซปต์ Your Next Chapter is Our Next Chapter และในงานนี้นอกจากทาง SCG จะขนนวัตกรรมโซลูชันแห่งอนาคตทั้งพลังงานสะอาดครบวงจร สุขภาพและการแพทย์ ดิจิทัลโลจิสติกส์ นวัตกรรมรักโลก Smart Living และสมองกลอัจฉริยะ ซึ่งมาแสดงให้เราได้เห็นถึงเส้นทางสู่บทต่อไปของ SCG แล้ว ในวันเปิดงานเรายังได้รับฟังมุมมองสู่อนาคตจากทัพผู้บริหารมากหน้าหลายตา
ทาง SCG เองเนี่ยพยายามที่จะให้โซลูชันเหล่านี้เพื่อมาเป็นตัวที่ตอบโจทย์ เพื่อมาเป็นตัวที่ทำให้คุณภาพของชีวิตเนี่ยดีขึ้น วันนี้คือเรื่องของ next chapter ของ SCG ความหมายก็คือว่า next chapter ของ SCG ก็คือ next chapter ของพวกเรานั่นเอง
ส่วนบรรยากาศโดยรวมและไฮไลท์ที่น่าสนใจของงาน SCG The Next Chapter Exposition จะมีอะไรบ้างนั้น ผมเองก็ได้มีโอกาสไปเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ด้วย และที่มายืนอยู่ข้างๆผมตอนนี้นะคือคุณวชิระชัย เป็นคนแรกเรียกว่าเป็น my first experience to the next chapter ของ SCG ในวันนี้นะครับ ถามว่า the next chapter ในแบบ SCG อ่ะ exactly คืออะไรครับ
คือหัวข้องานของเราวันนี้ฮะบอกว่า your next chapter is our next chapter นะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยวิถีชีวิตคนเปลี่ยนไปเยอะถูกไหมครับเราเจอโควิด
อืม ครับ
นะครับเรื่องของสุขภาพเรื่องของความปลอดภัยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราเจอพลังงานถูกไหมฮะราคาน้ำมันขึ้นราคาค่าไฟขึ้นชีวิตคนมันต้องเปลี่ยน
จริง ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตยังไงนะครับก็คือ next chapter ของผู้คนเป็นยังไงเนี่ย SCG ก็คิดว่าเราก็ควรจะมี next chapter ของนวัตกรรมของสินค้าของเราที่จะตอบโจทย์ผู้คนด้วย
ครับ
นะครับก็เลยเป็นธีมของเราวันนี้ว่าเราจะเอาพวกนี้มาแสดงให้ดูว่า next chapter ของเราที่จะตอบโจทย์ชีวิตของคนและก็สังคมคืออะไรบ้าง จริงๆในงานนี้มีหลายเรื่องมากนะครับ
ครับผม
ผมขอ zoom in ในส่วนที่ผมดูแลก็คือว่า smart living นะครับเอาเทคโนโลยีมาตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนอะไรได้บ้างนะครับนวัตกรรมอันแรกก็จะเป็นเรื่องสิ่งที่จะช่วยประหยัดพลังงาน ลองนึกนะครับเราใช้ชีวิตในอาคารในตึกเยอะมากนะครับแล้วสิ่งที่มากับการใช้พลังงานมากๆในอาคารก็คือระบบปรับอากาศ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจะทำให้ประหยัดพลังงานของระบบอากาศได้เนี่ยมัน save เยอะมาก
ประหยัดพลังงานไปพร้อมๆกับดูแลเรื่องคุณภาพของอากาศด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะสิ่งที่ทำก็คือว่าในระบบปรับอากาศเนี่ยมันจะต้องมีการเอาอากาศข้างนอกเข้ามา
อือฮึ
ถ่ายเทนะครับเพราะต้องการจะลดคาร์บอนไดออกไซด์ที่สะสมในอาคาร
โอเค
ถ้าเรามีสิ่งที่ฟอกให้มันไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์สะสมล่ะ ยกตัวอย่างที่เราอยู่กันนี้นะครับ ตึกของสำนักงานใหญ่ที่ SCG ที่เนี่ยเราติดนี่ไปหมดแล้ว
อ่าเป็นต้น
นะครับและจะบอกไว้ก่อนว่าอาคารที่นี่นะครับได้เคยเป็นอาคารเขียว LEED Platinum มาแล้วนะครับ
ว้าว congratulations ครับ
ยังสามารถ save additional 30%
Energy
energy จากระบบปรับอากาศ save ได้อีก 30% จากระบบนี้ด้วย
30%
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอากาศเต็มๆเลยนะครับว่านอกเหนือจากเรื่องของอากาศอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเรา concern มากก็คือเรื่องเชื้อโรค
อืม
และก็ PM 2.5 นะครับเราจะมีอะไรที่จะช่วยได้ไหมว่าในสถานที่ที่เราอยู่เนี่ยในอาคารในตึกในบ้านเนี่ย
ครับ
เราจะมีอากาศที่สะอาดได้ยังไงด้วยเทคโนโลยีใหม่
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือตัวไบออนซึ่งเป็นเครื่องทางด้านนี้นะครับที่ผลิตไอออนออกมานะครับแล้วก็พาออกมาเนี่ยอยู่รอบๆตัวเรา
เขาอยู่ในตัวเครื่องปรับอากาศหรือเขาอยู่ข้างในหรือข้างนอก
เขาอยู่ข้างนอกเนี่ยนะฮะที่เห็นตัวเล็กๆเนี่ยนะฮะ
ที่เห็นในแท่งเนี่ยนะฮะครับผมฮะ
จริงๆก็จะมีหลายไซส์ด้วยกันนะครับแบบที่เล็กๆที่ติดอยู่หน้ากากตรงนี้นะครับหรือจะติดตั้งในท่อหรือในระบบปรับอากาศก็ได้นะครับหน้าที่มันก็คือว่ามันจะเหนี่ยวนำเนี่ยให้ออกซิเจนเนี่ยเกิดเป็นออกซิเจนประจุบวกกับออกซิเจนประจุลบ
จนกลายเป็น O2
แล้ว เป็น O2 เนี่ยนะฮะแต่ว่าจะมีประจุบวกกับประจุลบออมด้วย นะครับแล้วมันก็จะมีคุณสมบัติในการที่มันจะไปฆ่าเชื้อได้
อ่า
ฆ่าเชื้อในอากาศได้นะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อไวรัสได้
เยี่ยมเลย
แล้วก็มีผลทดสอบแล้วนะครับในช่วงโควิดเนี่ยได้เอาไปทดสอบมีแลบไปทำการทดลองแล้วก็ทดลองบนสถานที่จริงเนี่ยมีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโควิด 99%
ที่อยู่ด้านหลังผมนี่คือแดชบอร์ดเป็นการพิสูจน์อะไรครับ
นี่คือแดชบอร์ดนะครับอันนี้เนี่ยในตึกนี้นะครับเราก็ติดไอออนไว้เนี่ยไบออนของเราเนี่ยฮะทั่วทั้งตึกแล้วแล้วเราก็มีมิเตอร์วัดสภาพอากาศนะครับก็จะเห็นว่าเวลาเราวัด
ครับ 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 ครับ
PM 2.5 หรือวัดไอออนเนี่ยไอออนข้างนอกเนี่ยครับจะมีปริมาณน้อยของเราจะมีไอออนที่สูงขึ้นนะครับและตัวนี้ก็จะปกคลุมเพื่อที่จะช่วยเราในการปกป้องคนที่อยู่ในอาคาร
โอเค ตอนนี้ผมสแกนหน้าของผมไปอยู่ในระบบ Do Care แล้ว Do Care คืออะไรครับ
อันนี้ก็เป็น next chapter อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่
อืม
Smart Living ตอบโจทย์ก็คือเรื่องของสุขภาพและความปลอดภัย
ครับ
นะครับอันนี้สังเกตพอสแกนเสร็จปุ๊บนะฮะได้เลยไหมฮะ heart rate เท่าไหร่นะครับอัตราการหายใจเท่าไหร่
เห็นเลย 66
blood pressure เท่าไหร่
ว้าว
จากหน้าเรานี่แหละฮะ
หน้าเราแค่นั้นเอง
ใช่ฮะ
ทีนี้พอเข้าลงไปปุ๊บเนี่ยตัวผมเองเนี่ยไปอยู่ในการดูแลของ Do Care แล้ว
ทันทีแล้วตัวนี้เป็นส่วนของ health แต่อันนึงที่ดีมากๆเลยก็คือตัวนี้ฮะคือ safety
ครับผม Safety ครับ
นะครับลองนึกนะครับเรามาทำงานนะครับแล้วเกิดมีพ่อแม่อยู่ที่บ้าน
ครับผม
คนเดียว
อืม
เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาปลอดภัยอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาใส่อันนี้ไว้นะครับอยู่ที่บ้านแล้วเกิดเขาล้มลงไปเนี่ยอันนี้สามารถจะ detect ได้นะฮะ fall detection แล้วก็สามารถที่จะalert นะครับแล้วก็ถ้าเรา
ครับ
sign up ไว้เนี่ย มีรถพยาบาลมารับได้เลย
อืม
แถมข้อมูลส่งมาที่มือถือของเรา
ครับ
ให้ notify ได้ว่าอ้าวมีเหตุเกิดแล้ว
ครับ
นะครับเราก็มั่นใจได้ว่าโอเคคุณพ่อแม่อยู่บ้านเนี่ยมีการ ดูแลโดยระบบดูแคร์ของเรา
นี่เป็นแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับที่ next chapter ของทาง SCG ที่มองหา innovation และนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในทุกมิติเนี่ยเขาได้คิดไปก่อนหน้าเราจึงเป็น next chapter ของพวกเราทุกคน วันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับผมด้วยรายละเอียดวันนี้นะครับ Thank you so much
ขอบคุณ มากครับขอบคุณมากครับ
นะครับเรายังมีเรื่องดีๆแบบนี้มานำเสนออีกเยอะเลยครับ